เอาละครับวันนี้เราก็มาให้ช่างของเราลองนะฮะเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตรวจวัดของบริษัทใหม่หมดเป็นยี่ห้อนี้นะฮะเบื้องต้นโอเควิธีนะฮะตอนนี้เราลองแกะน้ำนะโอเคนี่แบบแช่เย็นขายที่ร้านเลยนะฮะยี่ห้อเอาไม่พูดชื่อแล้วกัน เขาไม่รู้ผลนะฮะเดี๋ยวผลออกมาแย่โอเคเททิ้งก่อนทีนึงให้ความเป็นธรรมก็หน่อยโอเค ป๊าบเข้าไป น้ำตอนนี้ก็ไม่ได้เย็นจัดมากแล้วนะฮะตอนนี้0นะโอเคไปวัดไป ตึม ค่าเท่าไหร่ครับ9มาได้20ตี28นะ29ไม่เป็นไรรับได้นะฮะเพราะว่าค่าน้ำดื่มบ้านเรานี่คือให้ได้ถึง500นะฮะเกณฑ์ น้ำดื่มสิงห์อยู่ที่ประมาณ200นิดๆนะฮะเพราะว่าเขามีแร่ธาตุปนนะฮะโอเควัดอีกทีหนึ่งได้27โอเคไม่เป็นไรคราวนี้เรามาดู น้ำที่ออกมาจากระบบนะครับ Reverse Osmosis ของเราที่ ใช้น้ำจากเนี่ยนะฮะ เป็นน้ำกร่อยนะครับก็มีน้ำเค็มปนเข้ามาผสมในบ่อนะครับแต่ช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยหน่อยก็ความกร่อยก็จะลดลงไปเยอะนะครับนี่คือน้ำที่ผ่านเครื่องมาแล้วนะครับเราตัดแยกสายให้ดู ได้เท่าไหร่ฮะ11นะฮะ นี่คือต่ำกว่ามาตรฐานน้ำดื่มที่เกาะก่อนนี้บริโภคอยู่ทุกวันครึ่งหนึ่งนะฮะ16 17นะฮะโอเคค่าไม่หนีนะครับ โอเควัดใหม่ครับเททิ้ง กรอกเห็นนะฮะ มามิเตอร์มาดูก่อนศูนย์อยู่เปล่าโอเค ไป ป๊าบเข้าไป16นะครับค่าที่ได้ตอนนี้คือต่ำกว่านะครับ ซึ่งเราจะดูกันที่ TDS อย่างเดียวไม่ได้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งตรวจแลบนะครับแต่ผลแลบอีกประมาณ20กว่าวันนะฮะหลังปีใหม่เดี๋ยวเราจะเอามาแปะให้ดูกันอีกทีนะครับผม มา3ทีเลยมา ก็16 16นะฮะลดลงมาหน่อยนึงนะครับโอเคครับผมขอบพระคุณครับ